ส่วนการเคลื่อนพลของคนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตยเพื่อปกป้องประชาธิปไตยนะคะก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากผู้คนทั่วไปค่ะเพราะว่าทนไม่ได้แล้วนะคะที่จะถูกม็อบประชาธิปัตย์กระทำย่ำยีต่างๆนานามานานกว่าหกเดือนแม้แต่คนในกรุงเทพมหานครเองก็ตามนะคะอย่างล่าสุดที่เวทีปราศัยอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะคลื่นคนมหาชนคนรักประชาธิปไตยก็ร่วมชุมนุมกันอย่างคับคั่งทีเดียวติดตามรายงานจากคุณสาธนีแก้วดอนรีค่ะ
หลังจากที่กลุ่มกบฏม็อบประชาธิปัตย์ภายใต้การสนับสนุนของกลุ่มเครือข่ายอำมาตยาธิปไตยได้ยึดครองกรุงเทพมหานครเป็นเวลากว่า หก เดือน บัดนี้กลุ่มมวลชนผู้รักประชาธิปไตยภายใต้การนำของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ได้ขยับการเคลื่อนไหวตอบโต้เข้ามาใกล้พื้นที่กรุงเทพมหานครอีกขั้นหนึ่งแล้วหลังจากเดินสายระดมพลพรรคคนรักประชาธิปไตยในภูมิภาคต่างๆมาเป็นเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์ โดยจะมีการเคลื่อนไหวทวงคืนประชาธิปไตยครั้งใหญ่วันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ วันก่อนเป็นเวทีของกรุงเทพชั้นนอกในเขตมีนบุรี ซึ่งประชาชนผู้รักประชาธิปไตยในพื้นที่ต่างขานรับการชุมนุม เตรียมความพร้อมในการชุมนุมใหญ่กันอย่างคึกคัก ไม่ต่างจากเวทีแห่งนี้ที่บางพลีสมุทรปราการที่ซึ่งมวลชนผู้รักประชาธิปไตยต่างมาจับจองพื้นที่อย่างหนาแน่น ตั้งแต่ช่วงบ่ายเพื่อรอฟังการปราศัยของแกนนำอย่างใจจดใจจ่อ นายวรชัยเหมะแกนนำนปชสมุทรปราการ ในฐานะเจ้าภาพบอกว่าที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ประเทศไทยได้ผ่านความเสียหายจากการกระทำของกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์และเครือข่ายอำมาตยาธิปไตยมามากเกินพอแล้ว ประชาชนคนไทยก็ได้แสดงพลังออกมาให้เห็นแล้วว่าจะไม่มีวันยอมรับเป้าหมายของกลุ่มอำมาตยาธิปไตยโดยเด็ดขาด ส่วนนางธิดาถาวรเศรษฐ์ที่ปรึกษาประธานนปช.ได้ชี้ให้เห็นว่าในช่วงเวลานี้เครือข่ายม็อบประชาธิปัตย์กำลังเตรียมการเคลื่อนไหวใหญ่สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของเครือข่ายในองค์กรอิสระต่างๆเพื่อล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งลงให้ได้ และนำพาประเทศไปสู่ระบอบที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเป็นการนับถอยหลังลงคลองอย่างไม่สามารถยอมรับได้โดยเด็ดขาด เช่นเดียวกับนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ที่ยืนยันว่าการยึดอำนาจของฝ่ายอำมาตยาธิปไตยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่จะไม่มีทางสำเร็จได้โดยเด็ดขาดเพราะประชาชนส่วนใหญ่ไม่สามารถทนยอมรับกับสิ่งที่จะเป็นอยู่ในขณะนี้ได้อีกต่อไปแล้ว และจะร่วมกันผลักดันการต่อสู้ในครั้งนี้ไปสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่อถอนรากถอนโคนเครือข่ายอำมาตยาธิปไตยให้สิ้นซากลงไป และทำให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ในที่สุด
ผมเชื่อว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราเดินทัพกันมาจนกระทั่งบัดนี้ คนมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นจำนวนมาก จะเป็นทัพที่ใหญ่มากที่สุดเพราะฉะนั้นเมื่อออกมาต่อสู้ครั้งนี้เราต้องเดินตามแนวทางวีรชน ห้าสาม เปลี่ยนแปลงเป็นของขวัญให้วีรชนกันเถอะพี่น้องที่รักทั้งหลาย ไม่เอากันอีกแล้วก็เพศอมาตย์ลวงไปฆ่า ไม่เอากันอีกแล้ว เวลาที่ทำได้จะแพ้ไอ้พวกนี้ยอม เราก็ใจดีท้ายที่สุดนี่นะครับมันก็ไปจัดการเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น คนไทยไม่โง่ให้อมาตย์ต้มกันอีกแล้ว นักการเมืองก็ต้องไม่โง่ให้อมาตย์ล่อให้พาประชาชนไปถูกหลอก เพราะฉะนั้นเราต่างคนเปิดหัวใจกัน ว่าสู้ครั้งนี้เพื่อการเปลี่ยนแปลงให้เป็นประชาธิปไตยที่อำนาจเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงกันเสียทีพี่น้องที่หลาย พอกันทีสำหรับเลือกตั้งชนะเพื่อรอวันพ่ายแพ้เราต้องการชนะชนะแล้วชนะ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 
สอดคล้องกับนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเลขาธิการนปช.ที่ชี้ให้เห็นเช่นเดียวกันว่า ขบวนการต่อสู้ของคนเสื้อแดงในวันนี้ คือการต่อสู้ของประชาชนที่สามารถเทียบได้กับขบวนการปฏิวัติในหลายๆแห่ง เพราะเป็นการต่อสู้ที่อยู่บนหลักการที่ถูกต้อง เพื่อเรียกร้องสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตย และชีวิตที่ดีกว่า วันนี้มีประชาชนทั่วประเทศเข้าร่วมเป็นจำนวนมหาศาลและเป็นขบวนการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลง ที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้อีกต่อไป
ผมไม่สนทั้งนั้นนะครับ ว่าใครจะมาเป็นผู้นำขบวนการต่อสู้ ผมรู้แต่เพียงว่า ไม่ว่าอยู่ในบทบาทใด ผมก็จะร่วมต่อสู้กับประชาชนผู้รักประชาธิปไตย และผมเชื่อว่าพี่น้องแกนนำนปชทุกคนก็คิดแบบเดียวกัน คนเป็นแกนนำ ก็มีศักดิ์เสมอค่าเทียมกันกับคนเป็นมวลชน เราต่างเป็นประชาชนที่ทุกข์ทนเพราะถูกกดขี่ เราต่างเป็นประชาชนที่ต้องการสิทธิเสรี เราต่างเชื่อมั่นว่าแผ่นดินนี้ก็เป็นของเราเหมือนกับที่เป็นของเขาเหมือนเหมือนกัน แล้วผมก็ไม่สนใจด้วยว่า ไอ้ฝ่ายตรงข้ามนั่นจะมีใครเป็นผู้นำ ผมไม่สนใจด้วยว่า ไอ้คนที่นำอยู่ฝ่ายตรงข้ามจะยิ่งใหญ่ปานใด ก็เมื่อตกลงกันว่าบ้านเมืองนี้เป็นประชาธิปไตย เมื่อตกลงกันว่าไม่มีใครยิ่งใหญ่เหนือรัฐธรรมนูญเราก็ต้องอยู่กันภายใต้กฎกติกาเดียวกันถ้าผิดไปจากนี้มีชีวิตอิสรภาพเป็นเดิมพัน
สถานการณ์ในช่วงสัปดาห์นี้ แม้จะเป็นช่วงเวลาที่สุ่มเสี่ยงเป็นอย่างมากสำหรับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน และอนาคตของประเทศไทย ที่กำลังจะถูกอำนาจเถื่อนมากระทำเพื่อเปลี่ยนทางอีกครั้ง อย่างไรก็ตามฝ่ายประชาธิปไตยก็ยังคงมีปราการที่มั่นคง ดังผนังทองแดงกำแพงเหล็กที่ยืนหยัดอยู่ นั่นคือมวลชนกลุ่มคนเสื้อแดงอันไพศาลทั่วประเทศนั่นเอง การชุมนุมใหญ่ในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ จะสามารถนำไปสู่ชัยชนะของฝ่ายประชาชนได้หรือไม่ คำตอบอยู่ที่ผู้รักประชาธิปไตยทั่วประเทศ ว่าจะสามารถออกมาแสดงพลังให้มากที่สุดได้มากน้อยเพียงใด เพราะในวันนี้คงจะมีแต่ประชาชนเท่านั้น ที่จะสามารถเป็นปราการขั้นสุดท้าย ปกป้องประชาธิปไตยให้แก่ประเทศนี้ ทีมข่าว DNN รายงาน